หล่อและรวยมากแถมยังใจบุญ เปิดอาชีพบ่าววิน หนุ่มหล่อข้างกายเบลล่า ถือเป็นเรื่องราวที่หลายคนให้ความสนใจหลังจากที่โลกออนไลน์ได้ฮือฮากัน หลังปรากฏคลิปนางเอกดังเบลล่าราณี ไปปรากฏตัวในช่อง TikTok วินวิลเลียม ซึ่งเป็นช่องของบ่าววิน หรือหนุ่มวินวิลเลียม นักธุรกิจหนุ่มจากสปป.ลาว ซึ่งได้ลงคลิปพบปะคนดังของไทยหลายคนซึ่งล่าสุดได้โพสต์คลิปโมเมนต์ที่พบกับเบลล่า ทำเอาแฟนๆที่ได้เห็นภาพ ตอนที่ทั้งคู่ร่วมเฟรมกัน ก็อดจิ้นไม่ได้จริงๆ เข้ามาคอมเมนต์ฮือฮา บอกว่าหน้าเหมือนกัน ดูเหมาะสมมากๆ บางคนถึงกับบอกว่าคิดว่าเบลล่าเปิดตัวแฟนใหม่ ชาวเน็ตหลายคนเข้ามาดูก็ให้ข้อมูลว่าผู้ชายในคลิปคือบ่าววิน เป็นนักธุรกิจพ่อค้าออนไลน์ชาวลาว ใจดีใจบุญ แถมหล่อและรวยมาก มีคนติดตามใน TikTok กว่า 700,000 ราย ถ้ายกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆ จะออกแนวคล้ายๆพิมพ์ริพายอย่างบ้านเรา เป็นหนุ่มใจบุญที่ชอบช่วยเหลือผู้ยากไร้ โดยเขาได้มาเจอกับเบลล่า เพราะร่วมงานในฐานะพรีเซนเตอร์ของธนาคาร LDB หรือธนาคารพัฒนาลาวนั่นเอง